สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้ว ลุงเสกจะพามาดู ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ของลุงเสกมีอาการดังตีดตีดก็คือ อ่าเปิดปุ๊บภาพไม่ออกแต่ว่ามันมีเสียงอยู่ข้างในนี้เนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ให้ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ จะมีอาการดังตีด แต่ว่าภาพไม่ออกไปที่ตัวคอมเนาะนะครับ นี่นะครับ ไขควงนะครับ อ่าลุงเสกบอกไว้ก่อนนะลุงเสกไม่ใช่ช่างนะนะครับ ไม่ใช่ช่างนะ อ่าไขควงนะครับ ถอดตรงนี้ น็อตสามตัวนะ Acer รุ่นนี้นะครับ อาการเนี้ยมันเคยเป็น เอ่อ หลายรอบแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูว่า อาการนี้มันเป็นจากอะไรนะครับ ลองแก้ไขดูก่อนนะครับ เพื่อนๆนะ หรือบางทีมันดังยาวๆแบบตีดแล้วก็ตีดไปนะครับ อ่า แก้ไขได้เหมือนกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะครับ เวลาเราจะไอ้นี่เราดันฝาเนี่ยไปไปอย่างนี้นะครับ ดันไปอย่างนี้ ดันถอยหลังเนาะ ครับ อ่า เราเปิดแล้ว ครับ ทีนี้จะเห็นข้างในเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลุงเสกจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งลืมเสียบปลั๊กนะ ลืมเสียบปลั๊กด้านหลัง เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ควรถอดถอดปลั๊กออกก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับ บอกไว้ก่อนไม่ใช่ช่างนะ อ่า เนี่ย พัดลมทำงาน สักพักทำงานแล้วก็ดังอีกนะ อ่า นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลองแก้ไขด้วยตนเองดูก่อนนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นลุงเสกขอ ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ ดึงปลั๊กออกเลยเนาะนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ยางลบวิเศษเลยนะครับ อ่า ยางลบเรามีแค่นี้นะครับ ก็คือง่าย ๆเลยนะครับ อาการที่มันจะเป็นก็คือเนี่ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ แรมหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้ เออ อะไรก็ไม่รู้นะ แง้งมันออกมานะครับ บางทีมันมีอาการหลวมนะ เนี่ยอย่างเงี้ย งัดมันออกมานะครับ อ่า งัดมันออกมาก่อนเนาะ งัดมันออกมาก่อน ถ้าลุงเสกทำผิดวิธียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะ ลุงเสกไม่ใช่ช่างนะ อ่า นะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือนี่นะครับ ลบตัวนี้ให้เราลบไอ้ตรงแผงสีเหลืองๆเนี่ย แผงทองแดงเนาะ เดี๋ยวลุงเสกหากระดาษมารองก่อนนะครับ อันนี้ขอเป็นกระดาษกันแล้วกันเนาะ นะครับ นะครับ ให้เราลบนะครับ ของใครที่แบบเอ้ยทำแล้วไม่หายหรืออะไรไม่หายก็ อันนั้นก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าลุงเสกเคยเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้วแหละนะครับอ่า นี่นะครับลบไปเรื่อยๆเนาะ อ่าลบนะครับ อย่างลบวิเศษเนาะ อ่า ดูไปพร้อมกันนะครับอ่ะลบ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ ลบ ทำความสะอาดนะครับ บางทีมันมีคราบฝุ่นคราบเอ่อขึ้นขี้ตะไคร้อะไรอย่างนี้เนาะไอ้ตรงเนี้ยยางลบเรามันสามารถช่วยได้นะครับอ่า เคยเห็นไหมครับเวลาเราเอามือถือไปซ่อมเขาจะมียางลบเล็กๆบางทีเขาก็ปัดนะครับ อ่ะอันนี้ เรียบร้อยแล้วอ่ะเห็นไหม แล้วก็ลบไปเรื่อยๆเนาะ บางทีเนี่ยอาการตรงนี้มันอาจจะแบบว่ามันหลวมเนาะตัวที่ใส่แรมนะครับมันหลวมมันอะไรอย่างนี้เราก็กดให้มันแน่นๆนะครับอ่าลองดูนะเผื่อใครเป็นนะบางทีดังอ่าอาการดังตีดยาวๆนะครับอ่ามันก็จะมีจากปัญหาจากไอ้พวกนี้นะครับอ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเราก็จะลองใส่ดูเนาะ อ่า นี่ลุงเสกใส่เป็นหรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่ช่างนะครับ นี่ อ่าเราก็ ยัดมันไปแน่นๆนะนะครับ ให้รู้แรงจังหวะมือเราด้วยเนาะนะครับอ่ะ นี่นะครับ ของใครที่ทำแล้วไม่หายก็เช็ดไปเรื่อยๆเนาะหรือถ้าไม่หายก็ลองไปซื้อแรมมาใส่ใหม่หรือว่าบางทีอาจจะเป็นจากการ์ดจออันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ นะครับ อ่านะครับ อ่าแน่นละทีนี้เดี๋ยวเรามาเสียบดูนะครับ เสียบดูนะ เสียบปลั๊กเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อาการเนี้ยลุงเสกเคยเป็นหลายรอบแล้วแหละ นะ ทีนี้ก็อ่าติดแล้ว อ่าเห็นไหมครับที่อ่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนเนี้ย ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับอ่า ใช้งานได้เนาะตรงนี้ก็ ใช้ได้ปกตินะอ่าเห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ ตอนนี้เองก็ลองเพื่อนๆลองเอาไปแก้ไขดูเองนะครับง่ายๆเนาะ นะครับถ้ามันไม่หายก็เข้าร้านดูนะครับอ่าลุงเสกไม่ใช่ช่างนะครับบอกไว้ก่อนเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ